ครับ อันนี้ก็จะเป็น truss ในข้อที่ 1 นะครับ ก็พิจารณาที่จุด C ก่อนนะครับ เลือกพิจารณาที่จุด C นะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนนี้นะครับ และชิ้นส่วนนี้นะครับ สองชิ้นส่วน ซึ่งมีแรง 400 นิวตันลงมากระทำนะครับ ก็รูปตัวอย่างนะครับ เขียนรูปออกมาได้ลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีชิ้นส่วน FBC นะครับ ก็คือชิ้นนี้ครับ แล้วก็ FCD นะครับ คือชิ้นนี้พุ่งออกนะครับ ก็กำหนดให้พุ่งออกนะครับ ก็จะใช้ซิกมา Fy นะครับ เท่ากับ 0 นะครับ ทิศทางพุ่งขึ้นนะครับ เป็นบวก ก็เขียนสมการออกมานะครับ ก็จะได้ลบนะครับ FBC นะครับ ไซน์ 45 องศานะครับ ลบกับ 400 ดังนั้นนะครับ FBC นะครับ จะเท่ากับ 566 นิวตันนะครับ เป็น compression นะครับ ดังนั้นหัวลูกศรก็จะเปลี่ยนทิศทางนะครับ ครับ ต่อมาก็จะใช้ซิกมา Fx นะครับ เท่ากับ 0 ครับ ขวามือเป็นบวกครับ เขียนสมการออกมาได้เป็นลบนะครับ ชิ้นส่วน FCD นะครับ เพราะว่าพุ่งออกนะครับ และลบกับ 566 นะครับ cos 45 องศานะครับ ก็แก้สมการออกมานะครับ จะได้เท่ากับ 400 นิวตันนะครับ เป็น compression นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ชิ้นส่วนนี้และชิ้นส่วนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาจะเลือกพิจารณาไปที่จุด D นะครับ รูปตัวอย่างที่จุด D นะครับ ก็จะมีชิ้นส่วน FBD นะครับ และ FAD ครับ ก็คือ ชิ้นส่วน FDE นะครับ และ FDC ขออภัยนะครับ มีทั้งหมด 3 ชิ้นส่วนก็คือ FAD นะครับ FAD FBD นะครับ และ FDC ทั้งหมด 3 ชิ้นส่วนนะครับ ก็ใช้ ซิกมา Fx นะครับ พุ่งไปทางขวามือนะครับ เป็นบวก เขียนสมการออกมาได้เป็น FBD นะครับ cos กับ 30 องศานะครับ บวกกับ FAD sin ครับ 45 ลบ 400 นะครับ ครับ ก็เราติดตัวแปรอยู่ 2 ตัวแปรนะครับ ยังหาคำตอบไม่ได้ จะเขียนซิกมา fy ก่อนนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นบวก 0 เท่ากับ สมการก็คือ F B D sin 30 องศานะครับ ลบกับ F A D ครับ cos 45 นะครับ ดังนั้นนะครับ F B D นะครับ แล้วก็ FAD นะครับ จะเท่ากับ FBD นะครับ จะเท่ากับ 1,092 นะครับ จุด82 นิวตันนะครับ เป็น tension นะครับ ต่อมาจะเป็น 773 นิวตันนะครับ เป็น compression ครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับจุด D นะครับ ต่อมาครับจะเลือกพิจารณาที่จุด A นะครับ จุด A ก็จะมี 2 ชิ้นส่วนนะครับ ก็ดังตัวอย่างในรูปนะครับ ก็จุดนี้เนี่ยเรารู้แรงของ FAD แล้วนะครับ ก็จะเป็น 773 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้ ซิกมา fx นะครับ เท่ากับ 0 นะครับ ทิศทางไปทางขวาเป็นบวกครับ เขียนสมการออกมาครับได้เป็น FAB นะครับ บวก 773 นะครับ cos 45 ครับ ก็จะได้ว่า FAB นะครับ เท่ากับ 546 นิวตันนะครับ เป็น compression นะครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับข้อที่ 1 ครับ